สถานการณ์น้ำท่วมอำเภอชุมแสงยังวิกฤต ชาวบ้านเดือดร้อนนานนับเดือน สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ลุ่มต่ำของอำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ ยังคงน่าเป็นห่วง โดยเฉพาะในตำบลทับกฤช รวมถึงหมู่บ้านแหลมจันทร์ ซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำจากแม่น้ำยมและแม่น้ำน่าน ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก จากภาวะน้ำท่วมขังเป็นเวลานานกว่าหนึ่งเดือน ระดับน้ำที่ท่วมสูงต่อเนื่องทำให้ถนนทางเข้าออกหมู่บ้านถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิง ชาวบ้านหลายครัวเรือนต้องใช้เรือในการเดินทางเข้าออกจากบ้านเพื่อไปทำธุระที่จำเป็น หรือจัดหาอาหารและสิ่งของเครื่องใช้ ขณะที่ชาวบ้านบางส่วนที่มีแค่เรือเล็กหรือไม่มีเรือ การสัญจรจึงเป็นไปด้วยความยากลำบากอย่างยิ่ง ทางผู้ใหญ่บ้านแหลมจันทร์ได้ใช้ช่องทางดิจิทัลในการขอความช่วยเหลือ โดยได้ทำการร้องขอเรือท้องแบน ผ่านแอปพลิเคชันพ้นภัย ซึ่งเป็นระบบแจ้งเตือนและบริหารจัดการภัยพิบัติ โดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สภากาชาดไทย เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถจัดสรรความช่วยเหลือเข้ามาในพื้นที่ได้อย่างเร่งด่วน เนื่องจากเรือที่มีอยู่ไม่เพียงพอต่อความต้องการของชาวบ้านที่ต้องการอพยพและขนย้ายสิ่งของ จากการเปิดเผยของชาวบ้านในพื้นที่ ระบุว่าปีนี้น้ำมาเร็วและมีระดับสูงกว่าปกติ ทำให้การใช้ชีวิตเป็นไปด้วยความยากลำบาก การร้องขอความช่วยเหลือผ่านแอปพลิเคชันพ้นภัยในครั้งนี้ จึงเป็นอีกหนึ่งความหวังของชาวบ้านแหลมจันทร์ที่ได้รับการสนับสนุนด้านการสัญจร เรือท้องแบน จากสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สภากาชาดไทย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแสนสาหัสที่กำลังเผชิญอยู่ให้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น